I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่การเป็นฮีโร่คู่เพิร์ธโรเบิร์ตสันเคยทะเลาะกับใครในช่วงพักครึ่งต้องทะเลาะกันบ่อยๆเจอร์เก้นคล็อปและแอนดรูว์โรเบิร์ตสันบอกเองนะครับว่าในเกมที่เฉือนชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นโรเบิร์ตสันเคยมีปากเสียงกับซาดิโอมาเน่โดยที่โรเบิร์ตสันพูดแบบติดตลกด้วยนะครับว่าน่าจะลองทะเลาะกันบ่อยๆกว่านี้เพื่อว่ามันจะช่วยทำให้ตนทำประตูได้มากขึ้นนะฮะเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษและแอนดรูว์โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายคนเก่งของหงส์แดงเปิดเผยโรเบิร์ตสันเคยทะเลาะกับซาดิโอมาเน่ในช่วงพักครึ่งของเกมลีกนัดที่บุกไปชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง ถึงสนามวิลล่าพาร์คเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยนัดดังกล่าวนะครับวิลล่าออกนำไปก่อนในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด จากมามูสเตเชเกซึ่งในตอนแรกทีมเยือนก็ทำท่าว่าจะแพ้แล้วแต่พวกเขาก็ตีเสมอได้จากโรเบิร์ตสันในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ก่อนที่มาเน่จะมาทำประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ทีนี้ไม่นานมานี้นะฮะเจอร์เก้นคล็อปกับโรเบิร์ตสัน ไปร่วมรายการรายการหนึ่งนะฮะของ บี ที Sport สื่อกีฬาชื่อดังด้วยกันนะครับซึ่งตอนนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็พูดขึ้นมาว่าอยากจะพูดถึงเรื่องตอนพักครึ่งกันไหมและฟุลแบ็กชาวสกอตแลนด์ตอบกลับไปว่าหมายถึงครั้งแรกที่ผมกับซาดิโอทะเลาะกันนั่นสินะครับ หลังจากนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็เสริมว่าตอนพักครึ่งไม่มีใครเลยที่คิดว่าเขาสองคนจะกลายเป็นคนตัดสินเกมในท้ายที่สุดการที่โรเบิร์ตสันจะพูดแบบติดตลกว่าบางทีเราน่าจะทะเลาะกันให้บ่อยกว่านี้นะครับ ถ้ามันจะช่วยให้ผมทำประตูได้มากกว่านี้ เปิดผังไลน์อัพและอัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะลิเวอร์พูลก่อนดวลกับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ค่ำคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งนะฮะ สโมสรลิเวอร์พูลกับแชมป์พรีเมียร์ลีกกำลังต้องการเรียกความมั่นใจของทีมกลับคืนมาอีกครั้งเพื่อการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าด้วยการหมายมั่นปั้นมือนะฮะที่จะต้องคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ในค่ำคืนนี้ให้ได้เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนดวลกับลีดยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของฤดูกาล ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะฮะสำหรับพลพรรคหงส์แดงนั่นเพราะคู่แข่งในค่ำคืนนี้ก็คืออาร์เซนอลแชมป์เอฟเอคัพที่มีสถิติการเล่นในบอลถ้วยของพวกเขานั้นดีเหลือเกินโดยการแข่งขันในครั้งนี้จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้นะฮะตามเวลาประเทศไทยก็คือสี่ทุ่มครึ่งที่สนามเวมบลีย์สเตเดียม โดยลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้กำลังปวดหัวอย่างหนักเพราะขุมกำลังของผู้คนนั้นได้รับบาดเจ็บถึงหกคนด้วยกันในการปะทะกับอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้โดยเริ่มต้นกันที่กัปตันทีมจอร์แดน เฮนเดอร์สันจะพลาดการลงสนามนัดเปิดม่านฤดูกาลใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนแล้วหลังจากได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าและต้องปิดเทอมยาวตั้งแต่เมื่อช่วงปลายฤดูกาลก่อนขณะที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนอาจจะต้องรอลุ้นว่าสามารถลงช่วยทีมได้หรือไม่โดยเจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เทรนต์ใกล้มากแล้วที่จะฟิตสมบูรณ์ แต่เขาอาจจะมีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นเพราะไม่มีความจำเป็นจะต้องฝืนส่งเขาลงสนามแต่อย่างใด โดยทางด้านเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของทีมจะฟิตลงเล่นอย่างแน่นอนไม่มีปัญหา แม้ว่าในเกมอุ่นเครื่องนัดที่แล้ว พบกับเรดบูลซัลซ์บวกจะได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและมีแผลแตกที่หางคิ้วขวานะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการลงสนามของปิยักษ์ในวันนี้ ในส่วนของตำแหน่งกองกลางคาดการณ์กันว่านาบีเกต้าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงแทนที่แฮนเดอร์สันหลังจากที่ทำผลงานได้ดีในช่วงปรีซีซั่นโดยนาบีเกต้าจะได้ลงสนามร่วมกับฟามิโยและจอร์จิโนวาเนดุมโดยนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บหกคนนอกจากจอร์แดนแฮนเดอร์สันแล้วก็มีเจเอลมาติฟอเล็กออกเล็กชมเลนฮาร์รี่วิลสันชดันชากิลี่และดิวักโอริกีโดยทั้งหกคนนี้ถือเป็นนักเตะที่ไม่ลงเล่นเกมเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเลยกับทีมแม้แต่นาทีเดียวส่วนในรายของเรียนสปุสเลอร์กองหน้าที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงยอดเยี่ยมในช่วงปรีซีซั่นจะมีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นในนัดนี้โดยแข้งวัย ยี่สิบ ปียิงได้สามประตูในเกมอุ่นเครื่องสองนัดในช่วงปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมายืนยันและยอมรับนะครับว่าเขาอาจจะส่งนักเตะหนุ่มรายนี้ปล่อยตัวออกไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบยืมตัวให้อีกหนึ่งฤดูกาลนะครับโดยมีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นตัวเต็งที่จะได้เรียนสปุสเตอร์ไปร่วมทีมโดยในรายชื่อที่คาดการณ์กันว่าจะได้ลงสนามค่ำคืนนี้ก็ประกอบไปด้วยอลิสันเบเกอร์เนโกวิลเลียมโจโกเมสเวอร์จิลฟานไดส์แอนดรูโรเบิร์ตสันฟามิโยจอร์จินโยวาเนดุมนาบีเกตาซาดิโอมาเน่โรเบโตเฟอร์มิโนและโมเมซาลา อยู่หงส์ดีแล้วกูรูชี้มาเน่ไม่เหมาะเล่นให้กับบาร์เซโลนาหรอกนะครับ ปีแอร์เมนเนสนะครับกูรูลูกหนังชาวฝรั่งเศสชื่อว่าซาดิโอมาเน่ไม่เหมาะกับการเล่นกับบาร์เซโลนาตามที่ตกเป็นข่าวลือเลยพร้อมกับแนะให้เจ้าตัวอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปจะดีกว่าบาร์เซโลนามีข่าวว่าจะนำเอามาเน่ไปแทนที่ลิโอเนลเมสซี่ที่ต้องการยกเลิกสัญญาและย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เรื่องนี้เมเนสแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับช่องทางกานัสพุตว่าซาดิโอมาเน่ทำได้ทุกที่ที่เขาอยากจะอยู่เขาสามารถแสดงความสามารถของตัวเขาเองออกมาได้แต่มันก็ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับเขาในการย้ายไปอยู่กับสโมสรที่มีสเกลที่กว้างขึ้นรับผิดชอบมากขึ้นมีความกดดันมากขึ้นและกดดันกว่าผมเกรงว่ามันจะเป็นอะไรที่สูงไปสำหรับเขาซึ่งเป็นคำแนะนำของผมคือเขาอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปจะดีกว่า นายเรดดิ้งดีใจที่ได้เอจาเรียมาร่วมทัพถาวรมาร์คโบเวนนายใหญ่ของเรดดิ้งทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพดีใจนะครับที่สามารถคว้าตัวโอวีเอเจเรียกองกลางดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลมาร่วมทีมได้อย่างถาวรเอเจเรียในวัย ยี่สิบสอง ปีเซ็นสัญญาถาวรกับเรดดิ้งถึงปี สองพันยี่สิบสี่ หลังเคยมาเล่นแบบยืมตัวและทำผลงานที่น่าประทับใจโอวีแสดงความคิดเห็นถึงคุณภาพของเขาขณะที่อยู่ที่นี่โบเวนกล่าวถึงอดีตเด็กปั้นอาร์เซนอลที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบหก ผมแน่ใจว่าแฟนบอลของพวกเราทุกคนตื่นเต้นที่จะได้เห็นเขาสร้างความประทับใจต่อเนื่องกับพวกเราอีกใน สี่ ปีข้างหน้า ก็เป็นการย้ายขาดนะครับนั่นก็คือซื้อขาดนั่นเองนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับก็สู่สโมสรใหม่แล้วก็ขอให้โชว์ฟอร์มดีๆนะฮะสำหรับเอเจเรีย ไม่ปลื้มสไตล์มาเน่เคยปัดย้ายไปสวมชุดปีศาจแดงสมัยลุงฟันเก่าเป็นนายใหญ่ อี เอส พี เอ็น Sport สื่อดังเปิดเผยนะครับว่าซาดิโอ มาเน่หัวหอกทีมชาติเซเนกัลเคยปฏิเสธการทับทามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่หลุยส์ฟันเก่าคุมทัพอยู่เพราะไม่อยากไปร่วมงานกับนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่หลุยส์ฟันเกาคุมทัพนั้นนะครับได้เคยทับทามซาดิโอ มาเน่และพร้อมจะยื่นข้อเสนอก้อนโตให้กับดาวยิงทีมชาติเซเนกัลรายนี้เพื่อย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่ด้วยกัน อย่างไรก็ตามมาเน่ได้ตอบปฏิเสธอย่างรวดเร็วเพราะเขาไม่ต้องการเล่นกับนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์เพราะไม่ประทับใจในแท็กติกการเล่นและแนวทางการทำทีมของลูกทีมเท่าไหร่ ก่อนสุดท้ายนะฮะจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบหก ที่มีเจอร์เก้นคล็อปคุมทัพอยู่ท่านี้มีการเปิดเผยนะครับว่าสมัยที่หลุยส์ฟันเกาคุมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขานั้นเคยให้รายชื่อ สิบ นักเตะที่เขาอยากจะได้มาเสริมทัพกับบอร์ดบริหารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนั้นก็มีชื่อของมาเน่อีกด้วยแต่สุดท้ายแล้วหลุยส์ฟันเกาก็ไม่ได้ใครสักคนในลิสต์รายชื่อนั้นมาร่วมทีมเลยนะครับก็ถือว่าเป็นแผลที่ตัวเขาเองนะฮะมีอยู่จนถึงทุกวันนี้และก็ออกมาโจมตีสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดมานะครับสำหรับลุงเก่า ปรัชญาจามูจอห์นบานยันชัดคูตินโญ่สไตล์ไม่เข้ากับระบบของสเปอร์ จอห์นบานนะครับตำนานแข้งหงแดงลิเวอร์พูลเตือนท็อตแนมสเปอร์ว่าอย่าพยายามซื้อฟิลิเป้คูตินโญ่มาร่วมทีมเพราะสไตล์การเล่นที่ไม่เข้ากับปรัชญาของโจเซ่มูรินโญ่เลยแม้แต่น้อยเขาเข้าเครื่องซื้อขายนักเตะในช่วงปิดฤดูกาลนี้ผมให้ความสนใจผมให้ความสนใจอนาคตของฟิลิเป้คูตินโญ่มากเป็นพิเศษเพราะอยากรู้เหลือเกินว่าสุดท้ายจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนหรือเล่นให้กับบาร์ซ่าต่อไปอีกปีปีนี้การกล่าวกับทอล์กสปอร์ตแต่ที่แน่ๆนะครับผมอยากแนะนำท็อตแนมฮอตสเปอร์ว่าอย่าพยายามทุ่มเงินกับดีลนี้เลยอีกเลยเพราะสไตล์การเล่นของคูตินโญ่ไม่เข้ากับปรัชญาแบบโจเซ่มูรินโญ่แม้แต่นิดเดียวคูตินโญ่เป็นเพลย์เมคเกอร์ที่เค้นศักยภาพออกมาได้สูงสุดยามฝ่ายตัวเองขึงเกมรุกทุกสายโดยฝ่ายตรงข้ามต่อเนื่องขณะที่สูตรถนัดของมูรินโญ่คือการเล่นเกมสวนกลับแค่สเปคแรกก็ไม่ work แล้วฉะนั้นอย่าฝืนเลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะฮะ ก็ฟังกันสองช่องนะฮะ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie Down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your